วิธีการเริ่มต้นนะครับในการถอดวิทยุเดิมรถนะครับ toyotarevo นะครับอ่าเริ่มต้นในการถอด เราก็ต้องถอดน็อตที่อยู่ ที่หน้าปัดเกียร์ไมล์ก่อนสองตัวนะครับตัวนี้เป็นน็อตพลาสติกค่อยๆถอดนะครับตัวนี้ นี่ เป็นน็อตที่ไป ยึดกับกิ๊บอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ แกะออกมา ประมาณนี้ จะประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็ ถอดชิ้นล่างนะครับออกมา ชิ้นล่างก็เป็นชิ้นแผงแอร์ ออกมาแบบนี้ ใช้ผ้ารองนะครับด้านล่างก่อน นะเพื่อป้องกันรอยนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ถอดคิ้ว จากนั้นนะเราก็เปิด ที่เก็บของออกมาก่อนนะตัวนี้รู้สึกว่ามันหลุดๆอยู่เดี๋ยวค่อยเอาใส่ทีหลังนะครับ ถอดมาได้แบบนี้ <laughs> นี่มัน มันไม่เข้าล็อกหรือยังไงเนี่ย อ่ะ อ่ะ นะครับจากนั้นเราก็จะทำการถอดน็อตเบอร์สิบด้านบน อ่าข้างบนมีน็อตสองตัวนะครับข้างล่างอีกสองตัว จากนั้นนะครับก็ถอดมาได้นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก แอร์แบ็กอยู่ อ่านี่ก็จะมีปลั๊กด้านหลังของวิทยุเดิมนะครับ อ่า นี่ก็เป็นหน้าตาจอเดิมของรถนะครับแล้วก็ด้านหลังประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับหลังจากที่ วายสายเสร็จเรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ